The American dream is unstoppable, and our country is on the verge of a comeback, the likes of which the world has never witnessed and perhaps will never witness again.
ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ผู้นำสหรัฐครับแถลงต่อที่ประชุมร่วมวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐซึ่ง เป็นการกล่าวปราศรัยต่อสมาชิกรัฐสภาสหรัฐ
Six weeks ago, I stood beneath the dome of this Capitol
และชาวอเมริกันทั่วประเทศเป็นครั้งแรก
and proclaimed the dawn of the golden age.
นับตั้งแต่ สาบานตนรับ ตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบมกราคมที่ผ่านมาแต่ต้องเจอกับเสียงโห่และการประท้วงจากสมาชิกรัฐสภาพรรคเดโมแครตบางคนซึ่งชูป้ายและเดินออกจากห้องประชุมทรัมป์เนี่ยเริ่มต้นการแถลงท่ามกลางเสียงเชียร์และปรบมือจากสมาชิกริพับลิ
Vice President Pence, First Lady
กัน
of the United States.
โดยบอกว่าสำหรับพลเมืองของผมอเมริกากลับมาแล้วขณะที่สมาชิกพรรคเดโมแครตนั่งเฉยและไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆเขาบอกว่าจนถึงตอนนี้รัฐบาลของเขาได้ทำมากกว่ารัฐบาลอื่นๆตลอดสี่ปีที่ผ่านมาและบอกว่าเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นทรัมป์เนี่ยบอกนะครับว่ารัฐบาลของเขาทำสิ่งต่างๆสำเร็จในช่วง สี่สิบสาม วัน มากกว่าที่รัฐบาลส่วนใหญ่ทำสำเร็จใน
Six weeks ago,
สี่ ปีหรือว่าแปด
the
ปี และอ้างว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ที่ชาวอเมริกันส่วนใหญ่เชื่อว่าประเทศเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามครับในระหว่างที่ทรัมป์พูดได้ไม่ถึง สิบ นาทีสมาชิกพรรคเดโมแครตได้ขัดจังหวะด้วยการโห่ทำให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรจากรีพับลิกันนะครับต้องกล่าวตักเตือนและสั่งให้ตำรวจศาลเชิญตัวนายอเล็กซานเดอร์กรีนสสรัฐเท็กซัสจากพรรคเดโมแครตออกจากที่ประชุมหลังจากนายกรีนลุกขึ้นยืนและชูไม้เท้าขึ้นพร้อมกับตะโกนว่าทรัมป์ไม่มีอำนาจในการปกครองในขณะที่นายทรัมป์นะครับกล่าวคำปราศัยสสพรรคเดโมแครตกว่า ยี่สิบ คนถือป้ายขาวดำเขียนว่า Save Medicaid และ Must Steals บางคนถือป้ายที่มีข้อความเช่นว่า No King และ This is not normal และสสหลายคนได้เดินออกจากห้องประชุมระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ด้วยทรัมป์เนี่ยบอกนะครับว่าความฝันแบบอเมริกันไม่อาจถูกหยุดยั้งก่อนจะคุยโวเกี่ยวกับชัยชนะในรอบการเลือกตั้งวันที่
We are just getting
ห้า พฤศจิกายนซึ่งเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนในรอบหลายทศวรรษทรัมป์บอกว่าเขาชนะทั้ง เจ็ด รัฐสำคัญและมีคะแนนนิยมซึ่งเป็นสิ่งที่พรรครีพับลิกันไม่เคยทำได้ในรอบหลายทศวรรษการกล่าวสุนทรพจน์ในช่วงเวลาไพรม์ไทม์ครับซึ่งถือว่าเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ต่อรัฐสภาครั้งแรกของเขานับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมปิดท้ายวันที่สองท่ามกลางความปั่นป่วนของตลาดหุ้นหลังจากที่เขาได้กำหนดมาตรการภาษีศุลกากรใหม่ต่อเม็กซิโกแคนาดาและจีนจากข้อมูลของ The American Presidency Project นะครับระบุว่าการกล่าวสุนทรพจน์ครั้งนี้ถือเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ต่อรัฐสภาของประธานาธิบดีที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของสหรัฐด้วยครับ
And our country will be woke no longer.